ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินและน้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยเปิดค่ายมวยซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ซ้อมโชว์ความฟิตต่อหน้าบรรดาพี่น้องสื่อมวลชนที่เข้ามาเก็บภาพการฝึกซ้อมกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งก่อนจะเปิดใจถึงสภาพความพร้อมสำหรับการขึ้นสังเวียนในอีก1เดือนข้างหน้าอย่างเป็นกันเองโดยซุปเปอร์บอนมีโปรแกรมขึ้นชิงบัลลังก์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์จากเจ้าของตำแหน่งคนปัจจุบันตะวันฉาย PK แสนชัยในฐานะคู่เอกนำรายการโดยกล่าวเปิดใจถึงการปรับมาใช้นวมเล็กเปิดนิ้วขนาด 4 ออนซ์ในกติกามวยไทยเป็นครั้งแรกในชีวิตโดยมองว่าการโคจรมาพบกับตะวันฉายในปีนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเนื่องจากทั้งคู่กำลังอยู่ในฟอร์มสดเหมือนกัน
ณวันนี้ผมว่า 80% แล้วครับ เพราะว่าซ้อมมาตลอดตั้งแต่ ประกบกันครั้งแรก แล้วก็เจ็บไปหยุดไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ระหว่างนั้นก็ซ้อมไอ้ที่ซ้อมได้เจ็บขาก็ซ้อมช่วงบนอะไรเงี้ยครับก็จริงๆก็ซ้อมแบบมวยไทยเหมือนเดิมแหละครับไม่ได้ต่างอะไรมาก แต่ว่าก็ จากแต่ก่อนเราไม่ได้ใช้ศอกกับปล้ำก็เพิ่มเข้ามานิดหน่อยอะไรเงี้ยครับต่อยมวยไทยครั้งล่าสุดน่าจะสัก3 ปีที่แล้วได้ครับ3 ปี4 ปีที่แล้วใช่ครับผมต่อยมวยไทยมาตั้งแต่เด็กพี่ผมว่าถ้าผมต่อย100 ครั้งอ่ะผมต่อยมวยไทยประมาณ80อ่ะต่อยคิกบ็อกซิ่ง20 ครั้งเอง ซึ่งผมว่าประสบการณ์มันก็จะน่าจะเพียงพอในการที่จะต่อยมวยไทยได้ก็เซอร์ไพรส์นิดหน่อยครับเพราะไม่คิดว่าจะได้โอกาสแบบดีขนาดนี้ไม่ได้โอกาสแบบ จากพี่สตรีที่แบบให้โอกาสที่แบบใหญ่มากตู้มเดียวให้มาเลยก็ดีใจมากครับแต่ก็มีกังวลนิดหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ชกมวยไทยนานเนาะแต่ว่าพอกลับมาซ้อมมาเข้าที่เราก็รู้สึกเอ้ยก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าเราก็ต่อยมวยไทยมาตลอดก็กลับมา train กับเทรนเนอร์ก็มานั่งวางแผนกันว่าเราจะต่อยยังไง ก็จริงๆก็ตั้งแต่ประกบกันครั้งแรกนะครับเราก็ซ้อมมาตลอดผมว่าน่าจะสัก 3-4 เดือนได้แล้วแต่ว่ามาซ้อมหนักๆเพราะว่าผมเจ็บและหยุดไปประมาณเดือนนึงเนาะ แล้วก็ กลับมาพอหายเจ็บก็กลับมาซ้อมตลอดตอนนี้ก็ 90% ครับ 90% จนถึงวันชกก็น่าจะ 100% ครับอาการซ้อมผมก็ซ้อมได้ปกติอะไรเงี้ยครับถ้ามองในกติกามวยไทยผมว่ากันก็ แข้งซ้ายกับหมัดซ้ายอันตรายเตะซ้ายได้เร็วแล้วก็ได้หนักแล้วก็ต่อยเตะซ้ายต่อยซ้ายได้ดีลูกที่ต้องป้องกันระวังก็คือลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายหรือแบบหลอกจะเตะแล้วก็ต่อยอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะต้องระวังนิดหน่อยเพราะว่าเป็นลูกที่เก่งของกันแล้วก็ ลูกถีบ ผมว่าหลักๆก็มีการเตะซ้ายที่แบบรุนแรงของกันซึ่งถ้าเราป้องกันที่จะบังดีๆก็คงจะป้องกันได้อยู่ครับต่อย ONE Championship ในกติกามวยไทยครั้งแรกครับแต่ก็ก่อนหน้านี้ก็ต่อยมวยไทยมาตลอดครับไม่มีปัญหาอะไรครับไม่เคยครับไม่เคยแต่ว่าช่วงแรกๆก็เริ่มประหม่านิดหน่อยเพราะว่าพอลองเอานวม4 ออนซ์มาใส่เล่นเชิงดูก็ระแวง ส่วนหนึ่งคือโดนต่อยเข้าง่ายป้องกันยากพอซ้อมไปแล้วตั้งแต่ไฟแรกที่ผมประกบอ่ะมันก็4 เดือนได้แล้วเนาะผมก็ซ้อมใช้นวมเล็กซ้อมมาตลอดก็เริ่มชินพี่โอก็จะคอยสอนเทคนิคให้ว่าต่อยนวมเล็กเป็นยังไงเพราะตลอดระยะเวลาพี่โอต่อยนวมเล็กมาตลอดก็จะศึกษาพี่โอตลอดณวันนี้ผมว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วเพราะว่ากันก็หาคู่ชกไม่ค่อยได้กันก็อยู่ที่แบบเก่งขึ้นมามากๆที่ทุกคนมองว่าแบบกันเก่งมากแต่กันก็ยังแบบมีอีกหลายคนที่จะต้องสู้อย่างเช่นผมอย่างเช่นจิงคิดหรือมาลัดหรือผมว่ากันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองมากขึ้นผมก็ต้อง เมนเทนตัวเองให้อยู่ในระดับสูงสุดให้ได้ผมว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับผมและก็กันที่สุดแล้ว พี่จตีเคยบอกว่าผมจะได้ชกกับจิงคิดอาราซอแก้มือ หลังจากที่ชกกับตะวันฉายแล้วอันนี้แล้วแต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ว่าผมว่าในส่วนตัวผมว่าอยู่ที่ฟอร์มการชกของผมกับกันด้วยถ้าผมชนะกันอย่างสวยงามหรือชกกันแล้วแบบสูสีแพ้กันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยผมก็อาจจะมีโอกาสขับไปชิงแชมป์ คิกบ็อกซิ่งผมว่ามันอยู่ที่ตัวผมด้วยไม่ได้อยู่ที่ผู้ใหญ่อย่างเดียวแต่ว่าในส่วนนี้ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสพี่จตีก็ให้โอกาสว่า เราไฟล่าสุดเรากลับมาทำฟอร์มได้ดีมีโอกาสปิดเกมได้สวยอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสกลับไปชิงแชมป์ได้ ผมว่าก็อยู่ที่ตัวผมแล้วก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ว่ามันจะเป็นยังไงน่าจะต้องให้มันสอดคล้องกันครับถ้าฟอร์มผมดีเขาก็ให้ผมไปชิงแชมป์อยู่แล้วครับ ศึกใหญ่มากไม่ใช่แค่ผมกับตะวันฉายยังมีอีกหลายคนไหมน้องโอ๋มีแต่พระจันทร์ฉายกับ คู่ปรับเก่าและแต่เสกสรรหรือใครก็ตามเพชรจีจ้า มันเป็นแมตช์ใหญ่มากๆประจำปีนะครับผมว่าสำหรับคอมวยแฟนมวยแล้วพลาดไม่ได้นะครับใครที่ซื้อตั๋วได้ก็รีบซื้อตั๋วนะครับถ้าซื้อตั๋วไม่ทันก็ช่อง7เปิดช่อง7เลยครับกด35รับประกันว่ามันแน่นอนผมก็รับประกันว่าผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดทำให้ดีที่สุดจะไม่ให้ทุกคนผิดหวังเด็ดขาดครับ
ทางด้านน้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทยกำลังจะกลับมาเริ่มต้นภารกิจทวงคืนบัลลังก์แชมป์โลกอีกครั้ง โดยพบกับนิโคคาริโล นักชกหมัดหนักจากสกอตแลนด์ ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ โดยแสดงความมั่นใจก่อนขึ้นสังเวียนไฟต์สำคัญในครั้งนี้ พร้อมยืนยันชัดเจนว่าจะต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้เท่านั้น เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง
สภาพร่างกายตอนนี้ 70-80% ครับก็ยังเหลืออีกเกือบเกือบเดือนนะครับก็จะพยายามให้เต็มที่ครับ ก็จะซ้อมให้หนักกว่าเดิมครับพอได้เข้ามาเก็บตัวซ้อมก็เต็มที่ครับมาซ้อมทุกอย่างก็จากไฟที่แล้วนะครับที่พลาดไปก็จะทำให้เรา ประมาทน้อยลง <laughs> ให้ป้องกันตัวมากขึ้นครับได้ดูครับได้ดูไฟที่ชกกับเมืองไทยก็ได้ดูครับเขาเป็นมวยที่ตัวใหญ่นะอายุช่วงชกเขาก็ยาวกว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาตัวใหญ่เขาก็ต้องมีอาวุธที่หนักกว่าอยู่แล้ว ก็ไม่หนักใจครับไม่หนักใจก็เพราะว่าเราก็จะ ทีมเราก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้วครับ เราก็จะพยายามใช้ประสบการณ์ของเรานั่นแหละ แล้วก็ใช้ ความว่องไวความคล่องตัว ความที่เราสะสมประสบการณ์มาก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับถ้าบอกว่าเสริมนะก็เสริมทุกลูกนะครับเสริมทุกลูกเพราะว่าจากไฟที่แล้วคือ เราแบบป้องกันตัวน้อยน้อยลงก็ไฟนี้ก็ เสริมลูกหนักก็มีอยู่แล้วแหละแต่ว่าเสริมป้องกันตัวให้เยอะมากขึ้นครับไฟที่แล้วคือ ยังไม่ได้ออกอาวุธกันเท่าไหร่นะเพราะว่าเพิ่ง ยกแรกก็ ผิดพลาดก็คือ ประมาทไปหน่อย ครับใช่ครับตั้งเป้าแน่นอนอยู่แล้วว่าจะไปทวงบัลลังก์แชมป์คืนครับ ตอนนี้ก็มองแค่แบบมวยไทยก่อนครับมองแค่มวยไทยก่อนแล้วก็ ส่วนคิกบ็อกซิ่งก็คงเป็นอนาคตไม่แน่เหมือนกันครับคือเขาพัฒนาขึ้น เขาเก่งขึ้น เขาเก่งขึ้นมาก แล้วก็ผมไปดูไฟที่แล้วเขาก็ มีอาวุธที่โอ้เป็นชุดเลยอาวุธหนักมาก แล้วก็ช่วงนาทีทองเขายังดีเหมือนเดิมครับมั่นใจครับผมมั่นใจอยู่แล้วคือผม เป็นนักสู้นะผมเป็นนักมวยนะ คือชกมา400กว่าไฟนะครับยืนบนสังเวียนมา20กว่าปีผมก็ ทุกไฟที่ผมขึ้นชกผมก็เต็มที่ทุกไฟครับมั่นใจทุกไฟครับ แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าผมป้องกันแชมป์มาได้7ครั้ง ก็ครั้งล่าสุดที่ผมแพ้ก็ คือก็มีเสียใจนะครับแต่ว่าก็ดีที่ว่า มี แฟนๆมวยก็ยังให้กำลังใจก็ครอบครัวให้กำลังใจก็ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาครับผมกลับมา ถามว่าความมั่นใจลดน้อยไหม ถ้าซ้อมเต็มที่ความมั่นใจก็เหมือนเดิมครับ รวมถ้าไฟนี้ก็ประมาณรวมๆ3 เดือนครับน้ำหนักคือตอนนี้คือคู่ชกเขาตัวใหญ่ใช่ไหมผมเนี่ยพยายามเพิ่มน้ำหนักขึ้น กินให้มากขึ้นเสริมให้มากขึ้นเสริม แล้วก็เล่นให้มากขึ้นซ้อมให้มากขึ้นเพื่อจะให้ตัวมัน ใหญ่ๆขึ้นมา ก็ผมก็จะพยายามแบบ ซ้อมผมจะดูร่างกายตัวเองตลอดว่า อายุเท่านี้ตัวเองจะไหวไหม คือตอนนี้คือร่างกายผมยังไหวหัวใจผมยังมีไฟผมยังมีก็คือผมก็ทำไปเรื่อยครับ
สำหรับแฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมศึกวันลุมพินี 46 ที่สนามผ่านทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ เริ่มคู่แรก 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่ม 20:30 น.เป็นต้นไป